พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ เมื่อประมาณสัก 20 กว่าวันผ่านมาแล้วเนี่ย มีป้าคนหนึ่ง ชื่อว่าป้าทองดีนามสกุลทองด้วง มาจากอำเภอโพนพิสัยหรือโซ่พิสัยเนี่ยจังหวัดหนองคายมาพบผม แล้วพอมาเห็นสวนยางปุ๊บนะ ผมบอกว่ายางผมเนี่ยออกมีดละครึ่งกิโลก็มีนะ1 กิโลก็มี2 กิโลก็มีเนี่ยลูกน้องแกบอกว่า ลูกน้องแกสอดมาว่า แสดงว่าแกใช้ยาเร่ง ป้าทองดีบอกกูว่าบ่แม่น ยาเร่งก็บ่เร่งออกคราวนี้ <laughs> ยาเร่งอ่ะไม่สามารถที่จะเร่งออกเป็นกิโลแบบนี้ มันไม่ใช่ มึงจะเถียงแกบอกนะ ยาเร่งก็เร่งไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกพี่น้องว่า ถ้าท่านใช้ยาเร่งนะ ก็เหมือนกับนักกีฬาใช้ยาโดปนะ ออกครับออกแต่ไม่นานตายครับนะ ไปไม่รอดครับนะอย่าใช้ครับนะให้ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ ใส่เยอะๆใส่ต้นละ3 กระสอบ4 กระสอบก็ได้3 ปีหรือ4 ปีใส่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ทางลำต้นฉีดพ่นด้วย EM สูตรครูสะเอ็มนะครับนะสงสัยนะ นี่โทรมานะครับ 0872177176 ถ้าอยากมาดูนะสวนยางอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับไม่โกหกครับนะไม่โกหกครับถ้าโกหกนะคุก1 ปีครับปรับ500,000สวัสดีครับ